สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ สถานี MRT บางโพนะครับกำลังจะเดินทางไป สวนหลวงร9นะแต่เดี๋ยวผมจะตีตั๋วจากบางโพเนี่ย ไปขึ้นที่ลาดพร้าวก่อนแล้วก็ไป เปลี่ยนเป็นรถไฟสายสีเหลืองนะครับเดี๋ยวมาดูว่าการเดินทางวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เลือก L15 นะครับ สถานีลาดพร้าว 29 บาท
ระหว่าง
ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้
ขึ้นมาหก
เตาปูน
กำลังจะลงใต้ดินลงแล้วลาดพร้าวพอดี
สถานีลาดพร้าว ลาดพร้าว โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
เป็น
เราออกทางออก4นะครับไปต่อรถไฟสายสีเหลืองนะครับ
สเต็ปไปเพื่อเกียบ
โอเคเพื่อนๆมาเดินทางออก4นะแต่เดี๋ยว
นี่ไงไปสี่นี่ไง
เนี่ยทาง 4คราวที่แล้วผมเดินแบบอ้อมออกไปข้างนอกแต่ทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองขึ้นลิฟต์ดู
จอดแล้วจอด เดินไปจอดแล้วจอดใช่
มันจะมีลิฟต์อะที่ขึ้นไปตรงที่จอดรถอะแล้วก็เดินทะลุไป
จอดแล้วจอด ใช่
สถานีรถไฟสายสีเหลืองเลยนะครับ โอเคนะอันนี้นะสายสีเหลือง โค้งเนี้ย
มีขึ้นสไลเดอร์
ออกจะขึ้นไปอีกใช่ไหม มันจะมีลิฟต์
ยัง
ตรงก่อนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแหละ จะเหมือนมันจะเป็นทางเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยทางซ้ายมือเนี่ยจะ
กูเม่กูเม่
มีลิฟต์นะครับเนี่ยก่อนเข้าคูเม่นะเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ดีกว่า หรือเพื่อนๆจะเดิน <laughs> อยากเดินก็เดินอ้อมลิฟต์ไปก็ได้นะครับ
ก็บอก ข้างในมีด้านในกูเม่มีลิฟต์อีกสองตัว
อ๋อเหรอเดี๋ยวเราขึ้นลิฟต์ตรงนี้นะครับ น่าจะไปชั้น4นะชั้น2หรือ4ใช่ไหม เราอยู่ชั้น B อยู่ครับ เอากดชั้น4เลย
ชั้นสี่
โอ้
Yellow Line
Yellow line next นี่เราออกมาจากลิฟต์ตัวนี้นะครับแล้วเราก็เดินมาตรงนี้เป็นชั้น4นะครับเพื่อนๆคราวที่แล้วผมมารีวิวรถไฟสายสีเหลืองอ่ะไม่รู้ขากลับเนี่ยเดินออกมาทางนี้แล้วก็มาเข้าลิฟต์ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเดิน <laughs> อยากเดินเดินอ้อมก็ได้นะครับมันจะมีสกายวอล์กข้างหลังลิฟต์นะครับ สวนหลวงร9 90 บาท2คนนะครับ ใส่แบงค์500ไปเลยอ้าวไม่ได้ <laughs> ใส่ไง ไปทุกสถานี ถ้าเข้ามาจากตรงนี้เราก็ ชิดขวาไว้นะครับมีบันไดเลื่อนนะ ตรงนี้มีลิฟต์ด้วย
น้องตีตั๋วผิดอะไรหรือเปล่า
แหมรถไฟฟ้าเพิ่งไป <laughs> เราไม่ทัน อันนี้น้องเก๊กฮวยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูเขาเปลี่ยน เขาสับรางนะครับเหมือนกับ รถไฟนะกับเลนนะเนาะ
เออ
เนี่ยเขาย้ายรางเพื่อนเห็นปะ สับรางสับราง เดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวเดินไปแล้วนะครับเดี๋ยวขึ้นโบกี้สุดท้ายนะครับ ทันไหมเนาะ
ร้าน
เดี๋ยวรอพอเลี้ยวเข้าตรงนี้ปุ๊บ
มาละ
ไปเอาผมไปก่อนนะครับ อ๋อนี่ประตูสุดท้ายพอดีเลยมีที่นั่งสองที่ตรงนี้พอดีนะของเรานั่งเลย <laughs> สีนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย มีคนนั่งละ เหมือนนั่งรถของเล่นแบบในสวนสยามไงนะไม่ค่อยเร็วมากเนาะ ตรงนี้แถวรัชดานะครับ ภาวนานะสถานีแรกนะครับ
สถานีต่อไป ลาดพร้าว 83 สถานีต่อไป ลาดพร้าว 101 Next station ลาดพร้าว 100
มันมาถึงพอๆกันไง
สถานีต่อไป บางกะปิ Next station บางกะปิ
ตรงนี้จะเป็นแมคโครบางกะปินะครับ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตะวันนา ตะวันนานะครับห้างตะวันนา แล้วก็อันนี้เดอะมอลล์นะครับ เดอะมอลล์ ใช่ที่เขาปรับปรุงใหม่ไง ตอนนี้จะเป็นโค้งเข้าตรงลำสาลีนะเพื่อนๆเห็นไหมฮะรถไฟเอียงอยู่นะ
โปรดทราบกรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถกรีฑา Next station ศรีกรีฑา
เอ็นดูนะปลูกต้นไม้นะ ใช่สถานีหัวหมากอ่ะมันจะลงเพราะว่ามันจะต้องลอ
Airport
ดใต้แอร์พอร์ตลิงก์
Eastern Line
มันจะลงอย่างเงี้ยปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาใหม่ แต่ค่อยดูนะแต่เราไม่ได้อยู่หน้าสุดนะ นี่ไง เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยข้างหน้าตรงเนี้ยเป็นรถไฟ ไม่ใช่ Airport Link จะพูดสีแดงอันนี้ Airport Link นะครับเพื่อนๆเนี่ย
APL
คือถ้าก่อนตรงเนี้ยคือมันจะสูงกว่านี้ที่มาเห็นเตี้ยเนี่ยทางรถไฟอยู่เกือบจะพื้นเลยนะครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้น เนี่ยมามันจะเริ่มขึ้นนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะเข้าออกขบวนรถโปรดระวังช่องว่างระหว่างพื้นชานชาลากับขบวนรถ
เนี่ยจะเริ่มสูงขึ้น
ขอบคุณค่ะ Attention, please mind the gap between train and platform.
อันนี้สถานีหัวหมากนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่ม
นี่คลองอะไรอ่ะ สงบดีนะ สถานีหน้าแล้วนะครับ เราจะลงสวนหลวงร9แล้วนะ มีซีคอนสแควร์แล้วนะครับ
Attention, please mind the gap between train and platform.
อันนี้เราออก ทางออก2นะครับสวนหลวงร9นะออกมาตรงนี้ก็เจอห้าง พาราไดซ์เพลสนะครับ เห็นป่ะถ้ามา ทางถนนนะก็คือเข้าทางนี้ได้เลย โอเคจบแล้วนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ